ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผม James Meros นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันแล้ว และในครั้งนี้นั้นเรานั้นจะมาตี Clash of Titan กันนะครับ Clash of Titan เพื่อปลดล็อกเจ้าเทอริซิโนซอร์ Gen 2 ใช่แล้ว เทอริซิโนซอร์ Gen 2 นะครับ ห้ารอบแห่งความจริงมาดูกัน จะเป็นยังไง โอ้ ตัวแรกมันก็เปิดมาอย่างนี้เหรอ ก็เรียกว่าแบบ Clash of Titan AI มันก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะ AI ของ Clash of Titan มัน ไม่ได้เหลี่ยมเท่าไหร่ ก็เอาตัว ตึงพอประมาณไปได้อยู่ ตัวประมาณนี้ก็ไหวแล้ว ไป ลุยเลย โอเค กดชาร์จไป มันหวดมาเราไม่ตายหรอก มันหวดสองมาเลย มันแน่มากมือมันแน่มาก โอเค แล้วก็หวดสวนไปเลย จึกจึกจึกโอเค ไม่ต้องคิดอะไรมาก กีก้าไคโล โอ้อย่างเท่เลยไหม โอเค เปรี้ยโอเค ทำดีแล้วนกอีก๋อย ทีเล็กซ์มาแล้ว โอเค ไอหมอนี่มันเหลือหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บกดชาร์จไปโอ้แปลกจังเลย ปกติ AI มันไม่ชาร์จนะ ปกติ แคสมันไม่ชาร์จ แต่ครั้งนี้มันมาแปลกเว้ย แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ตายครับ โอเค โจมตีไป3ที่เหลือชาร์จ3กัดมันงับเรียบร้อยครับ ล่วงไป1ตัว โอเคมาแล้ว ไกรโทแนก หรือว่ากริกโทแนกปะ มันฟาด3มา มันฉลาดนั่นนี่มันไม่ยอมฟาดหมด โอเค แต่เจ้าแพ้แล้วกริกโทแนก โจมตีมาเลย ทุกเคลูกพ่อ กระชากไส้มันออกมา งับ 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 โอเค เรียบร้อย จบไปในรอบแรก เนี่ยฮะ ค่าพลังสูง แต่แกไม่ได้เหลี่ยมไง แกไม่เหมือนแบงค์เขียว โอเค รอบที่2รอบที่2นี่ก็เริ่ม โอเค เริ่มแล้ว ก็ปึ๊บ ตอนนั้นก็เอา กินพืช ซึ่งกินพืชมี แล้วก็กินเนื้อมา เนื้อเจ๋งๆไปสักตัวหนึ่ง สไปโน ไป เจ๋งๆคือสไปโนนี่แหละ มาเลย ยูไทแรนุส มนุษย์หรือนัดวะนั่น ช่างเถอะ โจมตีมาเลย มันเปลี่ยนตัวมันเอานกอีก๋อยมา ฟาดสองมั้ง ไม่ฟาด มันเก็บไว้ทำอะไรของมันวะไม่รู้ โอเค นี่กันไว้ โอเคมัน มาตีมา โจมตีไม่ตี เวรกรรม ตีมา ไม่ตีอีกแล้วเชื่อเขาเลย มันจะตีไปก็ได้ หมดไปเลยทุกเคโจมตีมันให้รู้ว่าใครใหญ่ไปเลย เปรี้ย โอเคมาไอดอนมาแล้ว โจมตีมาสักสองเซ่ เจ้าก็จะเหลือหนึ่งโอเค รอบนี้ก็จบไปได้ไม่อัพแบบรอบนี้ก็จบไปอย่างง่ายดาย ค่าพลังเราจะต่ำกว่าแต่เราก็ นั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มันจะเก็บไปชาร์จอีกเนาะ โอเคชิบเป่งแล้วทุกคน มันมีห้ามันจะตีมาสองมันเหลือสาม เปรี้ยโอเค ถ้ามันเก็บชาร์จหมดนี่คือ แพ้ เริ่มใหม่นะ โอเคมันกันสาม มันไม่ชาร์จ ก็เยี่ยมยอดไป แล้วมันไม่ตีด้วย ต้องเก็บอีกนิดหน่อยปั๊บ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  โอเคมันกันสี่ แม่ จะกันไปไหนเนาะ ไม่ตีอีกแล้วโอ้โห มันไม่ตีเนาะ มันกันสี่แต่ไม่ช่างมันเถอะรอบนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แต่มันจะกันไปมันก็ไม่เป็นผล เรียรอบนี้แกไม่กันวะ งั้นก็ได้ฉันจะจัดการให้แกไปหวานเองโจมตีมาเลยสไปโนเจน2กำลังวาก งับเรียบร้อยครับจบไปในรอบที่2โอเค ต่อรอบ3เลยครับ มันเอาอาโมมาต้ามาด้วยไหม โอเคเราต้องเอากินพืชไม่ใช่กินพืชดิกินเนื้อ บาริโอนิก โอเคแล้วก็บาริโอนิกมาอีกตัวประมาณนี้ ก็ไหวแน่นอน อาโมมาต้าเจ้านั้น แข็งแกร่งก็จริง แต่ข้านั้น เหลี่ยมกลัวไง เจ้าแข็งแกร่งแต่เจ้าไม่เหลี่ยม มันเอายูไทนุสมาแล้ว เราไม่ฟาดด้วย มันก็กดชาร์จ3ไปเลย โจมตีมาไอ้หนู ขอแบบเน้นๆมันเอาเน้นเน้นเน้นจริงๆมันเน้นๆมากเลย โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อย เป็นไปตามแผน ฟึบฟึบถึงคนเป็นจริงจะไม่มีแผนอะไรก็ตามเถอะ เปี้ยโอเค มาขอยาวมาแล้ว โจมตีมาเลยไอ้หนู ฟาดมาให้หมดไม่ฟาดไว้ทำไมปะ งั้นก็ต้องสะกิดตอมมันไป มันกัน3เปรี้ยมันกัน3เลยเหรอ แม่ กันเยอะใช้ได้นี่ ไม่ฟาดด้วยโอ้โหรอบนี้มันกันสีแน่ๆปะ ฟาด6เลยแล้วกัน ปึ๊บงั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 บนี่ไม่ตาย มาตีมา4เร็วเข้าตีมา4โอเคเยี่ยมยอดมันตีมา4เลย บาริโอนิกลงสนามครับ ฟาด1กัน2ไหวนะ โอเคฟาด1กัน2ก็ไหวแล้วเหลือก็ชาร์จ3ไปเลย เปรี้ย อาโมมาต้าลงสนามมาแล้ว มาเลยอาโมมาต้าต่อให้แกตีข้ามมาหมดแกก็ไม่รอดต่อให้แกกันหมดแกก็ไม่รอด โจมตีมันบาริโอนิก ว้า งับเรียบร้อยครับ จบไป กิ้ง โอเค มา รอบที่4รอบที่4นี้เริ่มยากแล้วเนาะโอเคงั้นก็นี่ แค่นี้ก็ไหวได้ละอินโดมินัสเล็ก2ตัวกับนกเป็น1ตัว โอเค มา กดชาร์จไป มาสิไอ้หนูมาเลย2มาเยี่ยมยอด เปรี้ยโอเค การันตีชนะแล้วล่ะ แค่มันฟาด2มา ก็การันตีแล้วเปรี้ย มาเลย อีโอลัมเบีย ฟาด2มาเลยมันฟาดเปรี้ยไม่เกรงใจ damage เลยเนาะ มันฟาดมาแต่ไม่เกรงใจเลือดเราเลย ก็ ส่งมันไปนอนหวันเปรี้ย เอาเลยไอ้หนู 3มา ขอ3แบบเน้นๆเยี่ยมยอด เปรี้ยโอเคทำดีแล้วอินโดมินัสเล็กซ์ มาเลย โจมตีมันอินโดมินัสเล็กซ์เจน1กัดมันให้รู้ว่าใครใหญ่งับงับ เรียบร้อยจบไปใน รอบที่4นะครับ <laughs> โอเค รอบ5รอบท้ายครับโอ้โห โอ้โห เจอ ดูมันเอาตัวมันมาสิ มาเอานกน้อยมา3ตัว ลำบากแล้วเรา ชิบเป๋ง ถ้าไม่ตอนไปเรื่อยๆก็ ต้องใช้ท่าไม่ตายตีมันเท่านั้นน่ะ มันถึงจะยอมลงไปนอน โอเค คอนโคเวเนเตอร์2มาไม่ใช่2นี่ตีไม่หมดต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ก็ทิ้งทวนไปเลยแล้วกัน มา2มา ไม่ตี กดชาร์จไป มาเลย3มาตี3ให้หมด ตีมา ให้ไม่ตีทำไมเนาะ ทำไมเจ้าไม่ตี มันซัดปะ โจมตี4ไปให้มันรู้ว่าใครใหญ่ เปรี้ยไม่เข้ามันเลย สะกิดผิวไปนิดหน่อย ตีมา ทำไมไม่ตี4มาเลยวะ ตี5ไป สะกิดผิวมัน โป้ง4มาสิจะช้ามาทำไมเก็บไว้ทำไม เลี่ยมยอดมากมันตี4มาจริงๆ เปรี้ยโอเค อินโดมินัสเล็กซ์เจน2มาแล้ว ฟาด2ชาร์จ4แล้วก็กัน1พอ เปรี้ย นกมาแล้ว ตีมาให้หมด โอเคมันตี3มันเหลือ1ก็เยี่ยมยอดครับ โอเค ชาร์จ1แล้วก็ตี7ไปเลย ให้มันนอนเร็วๆว้าฟาด ปุ๊บ ปุ๊บ งับเรียบร้อยครับ มันยังไม่เรียบร้อยสิเหลือ1ตัว มาเลย นกอีก่อยเลยไม่ไก่ขนองฟาดมาโอเค เปรี้ยเยี่ยมยอดครับสไปโนทาซูคัสสไลด์ลงสนามมาแล้ว ก็โจมตีมาเลยสไปโนทาซูคัส งับงับ เรียบร้อยครับ จบไปในรอบสุดท้าย โอเค <laughs> Clash of Titan Therizinosaur Gen 2 ข้าได้มันมาแล้ว เปิดกันเลย 500 แบงค์เขียว 2,500 DNA แล้วก็ Therizinosaur Gen 2 ก็ได้มันมาแล้วฮัลเย่เฮโอเค ปลดล็อกแล้วด้วย เยี่ยมยอดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนี่ยแหละครับ Clash of Titan หน้านั้นเป็นตัวอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย